สาวสวยพี่กั๊กคนเก่งของเราสวัสดีค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้จัดงานได้ยิ่งใหญ่มากนะฮะสำหรับ
ค่ะ
Missus Thailand สองพันยี่สิบสาม แสดงความยินดีกับงานนี้ก่อนนะคุณ
ค่ะ ได้ค่ะแกก็วันนี้แกขอแสดงความยินดีกับสาวๆทุกท่านนะคะว่า
ค่ะ
ตอนนี้มิสซิส
อืม
ทุกๆคนสาวที่เข้าประกวดทุกคนเนี่ยทั้งสิบสามท่านเนี่ยเก่งมากๆทุกคนแสดงศักยภาพได้เต็มที่แกก็อยู่ดูตั้งแต่วันเก็บตัวทั้งห้าวันเลยเพราะฉะนั้นเราจะเล็งเห็นเลยว่าแต่ละคนเนี่ยมีความสามารถรอบด้านจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้ขอแสดงความยินดีทุกๆท่านเลยแต่พอทุกท่านได้รับตำแหน่งมีทั้งรางวัลพิเศษแล้วก็รางวัลแบบเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
Missus Classic กับ Missus ธรรมดานะคะ
อืม
ค่ะก็ยินดีด้วยจริงๆค่ะ
ได้เลยนะฮะแล้วก็อยากให้ขอบคุณคณะกรรมการแขกกิตติมศักดิ์ที่มาร่วมงานวันนี้อีกครั้งหนึ่ง
ได้จริงๆนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติกับแขกผู้มีเกียรติเยอะๆมากๆนะคะก็คือมีทั้งคุณกุ้งแน่นอนคุณกุ้งปวีณาเนี่ยที่จะต้องขอบคุณมากๆเพราะเป็นเจ้าของเวทีนะคะของ
อืม
Missus Thailand แล้วก็กรรมการผู้กิตติมศักดิ์อีกหลากหลายท่านอย่างพี่ม้าออนภาคุณหนุ่มนะคะแล้วก็ใครคุณสาวินีสาลินีนะคะหลายๆท่าน
ได้เลยอ่าสำหรับปีหน้าสาวงามท่านใดที่แต่งงานแล้วนะอยากมาตามล่าความฝันในการประกวดในเวทีนี้เรียนเชิญให้มาสมัครการประกวดอีกครั้งหนึ่งเลย
ได้ค่ะก็ปีหน้านะคะถ้าสาวๆที่สมรสแล้วนะคะสามารถที่จะสมัครได้ที่เพจ อี อาร์ เอ็ม Thailand หรือเพจ Missus Thailand ค่ะเราต้อนรับสาวๆที่สมรสแล้วทุกคนเสมอค่ะ
ได้เลยขอบคุณมากเลยครับคุณขอบคุณครับบ๊ายบาย
ค่ะขอบคุณค่ะ